คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการถอนเงินสีเหลืองหรือการถอนเหรียญสีเหลืองนั่นเองนะครับผมนะซึ่งขั้นต่ำในการถอนจะอยู่ที่10 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของคลิปวิดีโอที่ผมทำไว้เกี่ยวกับการหาเหรียญสีเหลืองนั้นผมก็ลงไปเมื่อวานเองนะครับเพื่อนๆสามารถที่ไปรับชมได้เดี๋ยวผมจะแนบไว้ที่ท้ายคลิปนั่นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนนะก่อนอื่นเลยนะเรานั้นต้องมีเหรียญนะครับอยู่ด้วยกัน 10,000 เหรียญขั้นต่ำถึงจะสามารถกดถอนได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ของผมก็ยังไม่เคยถอนนะวันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นการถอนครั้งแรกนะครับในส่วนของการถอนตรงนี้นะครับซึ่งการถอนก็คือนะเราก็กดคำว่าถอนออกทั้งหมดได้เลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็ถอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ 157.86 บาทสตางค์ด้วยการตรงนี้นะครับสถานะอยู่ที่การถอนนะครับก็คือการถอนมีแค่นี้เองทุกคนนะหลักๆเลยที่เราต้องรู้แล้วก็ต้องทำก็คือ การที่เรานั้นต้องหาเหรียญให้ครบอยู่ด้วยกันขั้นต่ำอยู่ด้วยกันคือ 10,000 เหรียญนะครับถ้าหากว่าไม่ครบก็จะไม่สามารถที่จะถอนได้นะครับผมนะ ซึ่งนะครับผมก็ทำคลิปไว้แหละนะที่ผมบอกเมื่อกี้ต้นคลิปเนาะฉะนั้นก็ได้ไปทำให้เต็มที่ได้เลยนะครับตัวอย่างของผมนะผมก็ทำนะครับรายวันก็คือทำหมดแล้วทุกคนเห็นไหม นี่ทุกคนนะของการเชิญเพื่อนนะผมก็ทำเหมือนกันทุกคนนะครับผมเห็นไหมผมทำทุกช่องทางเลยนะในสองการหาเหรียญสีเหลืองนะครับ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเรานับจะมารับตรงนี้ทุกคนนะตรงนี้นะครับเหรียญนะถ้าหากว่าเราทำภารกิจตรงนี้รายวันทั้งหมดนะครับเราจะได้เหรียญทั้งหมดอยู่ด้วยกัน620เหรียญนะครับก็10วันก็คือ 6,200 เหรียญนะครับอันนี้แค่ช่องทางการทำงานของการทางกิจกรรมรายวันอย่างเดียวนะครับอันนั้นคือ10วันได้ 6,000 กว่านะ 6,000 เหรียญก็ประมาณ6บาทกว่าทุกคนนะอันนี้ยังไม่รวมการเชิญเพื่อนด้วยนะครับผมนะก็ ในส่วนของต่อไปก็คือเป็นในส่วนของหีบสมบัติตรงนี้นะตรงนี้ก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะฉะนั้นผมก็ยังไม่นับสำหรับคนที่ต้องการหาเหรียญอย่างไวๆนะครับ สิ่งที่เรานั้นนะถ้าหากว่าเราไม่อยากเชิญเพื่อนนะครับอย่างต่ำๆเลยก็ต้อง เล่นแอปนี้ประมาณเกือบ20วันนะครับก็จะได้รับเนาะเดี๋ยวผมจะเอา620นะครับ เราไปบวกเลยทุกคนนะ620บวกกับ10นะ ไอ้ไม่ใช่คูณ10ดิ คูณ10นะครับเท่ากับเท่านี้ทุกคนนะก็เราก็บวกต่อนะครับผมนะบวก620นะครับ นี่ก็11วันนะครับ12วัน13วัน14วัน15วัน16วันทุกคนนะก็ประมาณ16วัน17วันทุกคนนะ17วันคือพอดีเป๊ะทุกคนเนาะก็ใช้เวลาประมาณ17วันถึงจะสามารถถอนได้ โดยที่ว่าเราไม่ได้ทำการเชิญเพื่อนนะเราเล่นคนเดียวแล้วก็ต้องทำภารกิจนี้ให้หมดภารกิจนี้ให้หมด อันนี้ก็ให้หมดเลยนะครับเราถึงจะได้รับการถอนอยู่ที่ประมาณ10บาทนะครับประมาณ7วัน แต่ถ้าอยาก ย่นเวลาหน่อยคือร่นเวลาให้มันสั้นลงใช้เวลาไม่ถึง 17 วันก็ต้องเป็นสายเชิญเพื่อนด้วยนะครับ เพราะว่าสายเชิญเพื่อนนั้นคุณจะมีโอกาสได้รับสูงสุดอยู่ด้วยกัน 6,400 บาทต่อ1 6,400 คะแนนต่อ1 user ซึ่ง 6,400 คะแนนนี้จะได้รับก็ต่อเมื่อคนที่คุณเชิญเข้ามาเล่นนั้นทำการเล่นเกมนะครับ ครบนะครับประมาณ 20 ครั้งด้วยกันเนาะ ก็5คูณ10 เป็น 50 5คูณ20 ก็เป็นเท่าไหร่ทุกคนประมาณ 100 ด่านทุกคนนะเพราะว่า 5 ด่านจะได้ไป 320 นะ 5 ด่านจะได้ไป 1 ครั้งเขาบอกว่า รับรางวัลต่อ 5 ด่านสูงสุด 20 ครั้งก็แสดงว่า 100 ด่านทุกคนนะถ้าเพื่อนที่คุณเชิญมานั้นเล่นเกมนี้ผ่านด่าน 100 ด่านนะตอนนี้ผมก็ผ่านไปแล้ว 114 ด่านทุกคนนะก็จะได้ไปทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 6,400 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับ ก็ถ้าคุณเชิญไปหลายคนก็จะมีโอกาสรับเหรียญได้เยอะกว่านะครับผมตรงนี้เนาะประมาณนี้วิธีการเชิญก็กดคำว่าปุ่มคำว่าเชิญเลยแล้วก็ทำการคัดลอกเนื้อหาตรงนี้ แล้วก็ทำการไปเชิญเพื่อนนะครับอย่าลืมให้เรานั้นคัดลอกรหัสเชิญของเราและก็ให้คนที่เราเชิญนั้น ไปใส่รหัสเชิญของเราด้วยถ้าหากว่าเขาไม่ใส่นะครับระบบจะไม่ทราบว่าคนนี้ใครเป็นคนเชิญเข้ามานะครับฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เขามาใส่ด้วยนะครับตรงนี้เนาะ โอเคนะครับประมาณนี้เลยอาหารนี้ผมขอเข้าคิวก่อนทุกคน นี่ทุกคนนะ ก็อันนี้คือผมใช้ตรงนี้นะประมาณ 9 อันเลยทุกคนนะยังไม่สามารถถอนได้อีกนะครับเมื่อกี้ผมลงคลิปสอนการถอนเงินสีเขียวนะครับซึ่งมันมีภารกิจให้เราทำเพิ่มนั่นเองนะครับวันนี้ทุกคนนะก็ต้อง ทำภารกิจให้อยู่ในระดับที่ 100 ตอนนี้อยู่ในระดับที่ 133 นะครับจากระดับที่ 1,000 นะครับด้วยการใช้การกดข้ามคิวนั่นเองนะแล้วก็ใช้ในส่วนของตรงนี้นะครับผมในการข้ามคิวนั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนนะก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับหาเงินออนไลน์ เดี๋ยวผมจะลอง ไม่ได้ใน2คลิปนี้เพราะว่าผมทำภารกิจอันนี้เสร็จแล้วคือภารกิจสำเร็จ5ครั้งนะเมื่อกี้กะว่าจะลองอันนี้1ครั้งนะว่าอันนี้ถ้าเราเล่นปั๊บจะได้เหรียญเข้าบัญชีตรงนี้เลยหรือว่าจะต้องไปอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์วิดีโอนี้ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ประมาณนี้กดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนแล้วก็เจอกันใหม่นะครับอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ